สวัสดีครับ ทุนลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนานะครับ มื้อนี้กะนะครับ เดี๋ยวสิมาเก็บบรรยากาศยามเช้าๆ อากาศนะครับ รู้สึกว่าหนาวแล้วนะครับผม ช่วงนี้อากาศนะครับ ตอนนี้เวลาอยู่ประมาณจักโมงน้อยๆนะครับ เดี๋ยวสิมาให้อาหารปลาพี่น้องนะครับ เบิ่งคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวอีกจักมื้อสองมื้อก็สิได้มาตัดหญ้าตัดยูนะครับ เดี๋ยวพี่น้องค่อยเบิ่งบรรยากาศนะครับผม เพราะวันที่ออกพรรษาแล้วนะครับ เดี๋ยวมีแขกไปไทมานะครับ มายามเยี่ยมยามถามข่าวนะ มีคนมาเที่ยวสวนนะครับพี่น้อง หญ้ามันหกช่วงหน้าฝน ตอนนี้ก็ฝนเริ่มบ่ลงแล้วพี่น้องนะครับ ฝนเริ่มบางแล้ว ก็สิได้ตัดหญ้าตัดยูนะครับ มันแล้งแล้ว ข้างหลังนะครับ บ่ทันได้บายหยังอยู่ ว่าสิปลูกผักปลูกหมี่ครับ ปลูกบักถั่วล่ะครับ กับบักแตงโมอ่อนว่าซั่นนะครับ พอได้ขายยามแลง ร่มรื่นดีดีพี่น้อง หญ้าบ่ขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าใบไม้ช่วงนี้มันคลุม ข้างหลังนั่นก็เดี๋ยวอีกจักมื้อสองมื้อก็สิได้มาตัดหญ้า ก็สิเริ่มตัดจากข้างหน้าพี้ล่ะครับพี่น้องไป ย่างเลาะเบิ่งกล้วย แล้วก็สิได้หาตัดกล้วยตัดหยังนะครับ เอาไปบ่มไว้ ถ้าไปขายออกพรรษาพี่น้อง นี่ละ อีกจักมื้อสองมื้อก็สิตัดกล้วยนะครับ บ่มไว้ออกพรรษา ออกพรรษาใกล้ฮอดแล้วนะครับ เอา ข้างหน้าก็เป็นไผ่ ตัวนะ ปลานิล ปลานิลมันเลี้ยงบ่ยากหรอกพี่น้อง ผมก็เน้นเลี้ยงตามธรรมชาติของมันนี่แหละครับ ทางนี้ก็นะครับ เป็นป่าไม้ป่าไหล ร่มรื่นดีพี่น้อง ตัดหญ้าตัดยู เดี๋ยวผมไปพาพี่น้องเฮาย่างเบิ่งทั้งพู้นนะครับ จากต้นไม้บ่มีพอต้นนะครับ บ่มีหยังจักอย่างเลยนะครับ มีแต่ขี้ดินกับเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำ เฮ็ดไร่เฮ็ดภู เฮ็ดมันเฮ็ดหยังไปซื่อๆนะครับ แต่ว่าต้นนี้ต้นไม้เต็มเบิด เป็นฮ่มเป็นเงานะครับ เป็นแหล่งผลิตอาหารนะครับ ให้เฮานะครับ ปลูกไว้ให้อยู่ได้กินนะครับ หลายอีหลีพี่น้อง ต้นไม้ผม ตรงนี้ก็โล่งเบิดนะครับ สมัยอดีต หว่าง 4-5 ปีขึ้นหลัง 4 ปีกว่านี่แหละพี่น้อง 4 ปีกว่า เป็นพื้นบ่มีน้ำพอเม็ดนะครับ มีแต่ไถหว่านข้าวแล้วก็แล้วนะครับ เกี่ยวข้าวแล้วก็ปล่อยโล่ง เขาเจ้าก็มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันนะครับ นำหมู่นี้ ผมก็เลยมาเฮ็ดนะครับ เฮ็ดเกษตร พุ้นน่ะปลา แต่ก่อนบ่มีน้ำจั่งซี้นะครับผม บ่มีโซลาร์เซลล์ บ่มีหยังดอกครับ เฮาก็บ่รู้ว่ามันสิมีน้ำ แต่ก่อนฮอดบ่รู้จักโซลาร์เซลล์ แต่ก่อนฮอดบ่รู้จักว่าสิมีน้ำอยู่พื้นตรงนี้นะครับ แต่ว่าพอผมเสี่ยงเจาะนะครับ ผมก็บ่รู้ดอก แต่ว่าให้เขาเจ้ามาวัด เพิ่นว่าน้ำหลาย เอ้า เจาะได้ไป 28 เมตรครับ น้ำคักกว่าอิหยัง ทุกมื้อนี้นะครับ น้ำบ่มีแห้งนะครับ ตลอดทั้งปี เกิดนะครับ ปลูกต้นหมอกต้นไม้ เกิดแหล่งอาหารนะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดนากินข้าวก็มีแต่เกี่ยวข้าวแล้วก็มีแต่แล้ง เขาเจ้าก็มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายใส่นาเฮาซื่อๆ บ่ได้เกิดประโยชน์ แต่เฮามาเฮ็ดจั่งซี้ พี่น้องเบิ่งเอาเลยนะครับ จากบ่มีกอไผ่พอกอนะครับ บ่มีต้นกล้วยพอต้น บ่มีต้นมะพร้าว บ่มีต้นไม้พอต้นนะครับ เดี๋ยวนี้ครับผม พี่น้องเบิ่งเอานะครับ พี่น้องท่านใดที่ติดตามผมตั้งแต่ยุคแรก ตั้งแต่ผมมาเฮ็ดสวนทีแรกนะครับ ที่รู้นะครับ แล้วก็พี่น้องท่านใดที่ติดตามผมแต่อยู่เกาหลีก็สิรู้ว่าผมอยู่เมืองนอกนะครับ ผมมีหลายคนที่เดี๋ยวนี้ก็ยังติดตามผมอยู่นะครับ ถ้าผู้ใดติดตามผมตั้งแต่อยู่เกาหลีก็คอมเมนต์มานะครับ หรือว่าติดตามผมตั้งแต่อยู่เฮ็ดสวนเริ่มแรกก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเด้อ นะครับ อันนี้บ่แม่นว่าผู้ใดเฮ็ดไว้ให้ผมนะครับ อันนี้ผมกลับมาจากเมืองนอก ผมมาเฮ็ดเอาเองนะครับ แล้วก็พี่น้องป้องปายเพิ่นก็นะครับ มาปลูกต้นหมอกต้นไม้ ซอยกันจ้างเพิ่นมานะครับผม นะครับ ทีแรกแทบบ่ได้เซาเลยพี่น้อง ผมเฮ็ดสวน เดี๋ยวนี้ก็สบายๆนะครับ มื้อนั้นไปเห็นนะครับ ต้นกันเกลา หรือต้นมันป่าบ่พี่น้อง อยู่วัดหลวงปู่ทวดนะครับ อยู่วัดชัยมงคล จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผมเห็นตอนมันออกดอกนะพี่น้อง ดอกมันหอมหอมพี่น้อง หอมคักอีหลี เนี่ย หอมขนาดเลยนะครับ อยู่วัดชัยมงคลนะครับ อยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผมลงไปไหว้พระนะครับ ผมไปเห็นต้นแท้ต้นใหญ่เขาแล้วนะครับ ต้นเลี้ยวสูงนะครับ ดอกเต็มต้น ดอกมันสิเป็นคือจั่งกำปั้นเฮานี่พี่น้อง ติดๆกันอยู่ สวยงาม แล้วก็ส่งกลิ่นหอม โอ้ งามนะครับ เพิ่งไปเคยเห็นตัวดอกแท้เขานะครับ แล้วก็ต้นใหญ่ของเขา เพราะว่าเฮาก็ซื้อมา นี่ก็ถือว่างามนะครับผมนี่ ผมมัก ผมเห็นดอกแล้วผม โอ้ แบบมันเป็นคือจั่งกำปั้นติดกัน ติดกัน ติดกันขึ้นไปเลยนะครับ ต้นแท้เขานะครับ งามอีหลี ผมเห็นแล้ว โอ้ อยู่ในสวนผมก็บ่น้อยต้นเนาะ ผมปลูกไว้ น่าจะประมาณ 30 กว่าต้นนะครับ เกือบทั่วสวนนะ ทีนี้ถ้ามันออกดอกปุ๊บ มันก็สิเหลียวเห็น เพราะมันต้นมันสูงพี่น้อง สูงส่ำกอไผ่เลยนะครับ ต้นกันเกลา สูงส่ำปลายไผ่พุ้นละ ทีนี้มันสิเป็นดอกสีขาวจุกโพกเต็มเลยพี่น้อง ผมไปเห็นแล้ว โอ้ ถ้ามันใหญ่นะครับ อีก 10 กว่าปีพุ้นน่ะ ผมว่าจั่งสิใหญ่ น่าจะ โอ้ หอมทั่วสวนเลยล่ะครับ เดี๋ยวลงไปให้บ่อนี่พี่น้อง อยู่ประมาณนี้พี่น้อง อยู่ไปเฮ็ดสวน เฮ็ดเกษตรนะครับ เช้าแล้วก็ช่วงนี้ก็บ่ทันได้พัฒนาสวนพี่น้อง ใจเย็นจักหน่อย เพราะว่ามันย่างยากอยู่ พวกหญ้าพวกยูมันหก ต้องได้รื้อพวกอิหยังออกหลายอย่าง แล้วก็ช่วงนี้ก็เขาปลูกมันกัน ผมก็ต้องปลูกมันคือจั่งเขาเจ้านะครับ มันก็เลยยากอยู่ พุ้นละ อีกจักหน่อยพี่น้องค่อยเบิ่งงามๆนะครับ แม่นปลา ปลาดุกก็ใหญ่เร็วๆพี่น้อง ตัวพอป่นแล้วก็มี โอ้ น่ะ ซุมอยู่ไกลๆ นั่นจั่งใด๋สิได้กิน ต้องให้ยายๆกันพี่น้อง ผมให้แบบผสมกันนะครับ ให้แบบมันนั่น เม็ดน้อยผสมเม็ดใหญ่ครับ พวกตัวน้อยมันก็กินบ่ได้ แต่ว่าตัวมีบางตัวก็กินอาหารใหญ่ได้แล้วนะครับ ปลาดุก มันใกล้ๆก็ได้พี่น้อง ปลาดุกอาจจะเดียนน้อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าสิเอาไปป่นนี่ก็มีหลายตัวเติบนะครับ เป็นร้อยๆแล้วนะครับ บ่ได้ขายเด้อพี่น้อง ผมเลี้ยงไว้กินผมนะครับ เลี้ยงไว้ยามแขกไปไทมา เลี้ยงไว้เบิ่งพี่น้อง เขาเจ้าเลี้ยงงัว เฮาก็เลี้ยงปลาไว้เบิ่งจั่งซี้ล่ะ พอได้เป็นอาหารตา มีอยู่ทุกบ่อครับ ปลาผม มีอยู่ห้าหกบ่อ มีแต่ปลาทุกบ่อนะครับ แต่ว่าบ่ค่อยได้ให้อาหาร ข้างหลังก็บ่ได้อาหาร ปล่อยแบบธรรมชาติ แต่ว่าก็เอาต้นเขาควายมาลงแล้วนะครับ ต้นไม้แห้งๆนั่นแหละ ผมเอาต้นเขาควายมาลงนะครับ แล้วก็บ่อข้างๆก็จะเป็นพวกปลาตะเพียนนะครับ ข้างหลังบ่ได้ให้อาหารเขาดอกครับ ปล่อยเขาธรรมชาติ ปลามีแต่ตัวใหญ่ครับ ข้างหลัง บ่อนั่น มีแต่ปลานิลตัวส่ำเอียงนี่ มันอยู่แบบธรรมชาตินะครับ เป็นปลานิลธรรมชาติเลย เบิ่งดีบ่พี่น้อง นี่ก็เริ่มแล้งเริ่มนั่นแล้วครับ ตัวนี้ก็ถอน ปลูกมันกันอยู่นะครับ ยากปลูกมัน ปลูกมันเสร็จพุ้นล่ะครับ จั่งสิบ่มีเวียกกันนะครับ ปลูกมันเสร็จก็รอแต่เสียหญ้านะครับ ระหว่างนั้นเฮาก็สิปีใหม่พอดีนะครับ ก็สิได้หยุด สวนก็สิได้แปลนเติดๆพุ้นล่ะครับ เพราะว่าสิเอาทั้งตัดหญ้า ทั้งสิเอาต้นบักขามแป้ลงนะครับ แล้วก็สิแต่งต้นไม้ต้นไหลนะครับ ให้มันได้ตัดหญ้าแล้วก่อนเนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องเพิ่นมาเอาแต่งกิ่งต้นไม้ลงซอยกันนะครับ เอาฟืน มาเอาฟืนนะครับ ฟืนผมว่าได้เป็นรถอีแตนพุ้นล่ะครับ ฟืนพวกไม้พะโยกพะยุงนี่ ฟืนง่ามันนะครับ ที่เฮาแต่งนะครับ เฮาเอาไปเป็นฟืนน้อยได้นะครับ ฟันสดๆ เพราะว่าต้นไม้มันหลายแล้ว มันง่า มันแตกง่าหลาย คงสิได้ฟืนกันบักหลายเลยแหละนะครับ มันก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับ พวกไม้ในสวนเฮา ใหญ่ทุกอย่างนะครับพุ้นน่ะ นี่ก็เวลาฮ้อนผมก็นอนระเบียงนะครับ เวลาหนาวก็เข้าในบ้าน เข้าในห้องนะครับ อยู่แบบธรรมชาตินะครับ ถ้าบ่ได้มีทุนพี่น้องก็มาเฮ็ดโลดพี่น้อง บ่ต้องเฮ็ดหลายก็ได้ บ่ต้องเฮ็ดใหญ่คือผมเฮ็ดจัก 3-4 ไร่นะครับ ปลูก ขุดสระ ส่วนมากให้ขุดสระแหละพี่น้อง แล้วก็จ่งพื้นที่ ส่วนใดส่วนหนึ่งไว้ถ้าปลูกที่อาศัย แล้วก็จอดรถจอดลานะครับ ได้จัก 3-4 คัน แล้วก็มีระบอกระเบียงไว้ถ้านั่งเล่น เวลาแขกไปไสมาแล้วก็ปลูกต้นไม้รอบสระ ที่มันเป็นอาหารเฮาได้นำ เป็นไม้ยืนต้นนำนะครับ แล้วก็จ่งช่องระหว่างไว้ถ้าปลูกผักอายุสั้นนะครับ ขาย แล้วก็ในบ่อเฮาก็สิมีปลา มีกุ้ง มีหอยนะครับ พี่น้อง เฮ็ดไปเลยนะครับ เฮาลงทุนกับต้นไม้บ่มีขาดทุนพี่น้อง ถ้าเฮาไปลงทุนกับอย่างอื่นขาดทุนแท้แน่นอนนะครับ เนี่ย ผู้ใดหาลางคนมีเงินมาก็เอาไปซื้อรถนะครับ เกือบล้านนะครับ รถมันเสื่อมสภาพ ราคามันลงนะครับเด้อ แต่ว่าถ้าเฮาแบ่งมาลงทุนเฮ็ดสวนจัก 2-3 แสนจั่งซี้ก็ดีนะครับพี่น้อง นะ ขุดสระก็ลูกละหมื่นสองหมื่นนะครับ เสร็จแล้วก็ซื้อต้นไม้ให้มันเบิดจัก 2-3 หมื่น แล้วก็สร้างกระท่อมนาพออยู่ก็จักแสนหนึ่งจั่งซี้พี่น้อง ผมว่าก็สิเวิร์กคือกันนะครับ เฮาก็ค่อยๆต่อยอดนะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เช้านี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งปลา เบิ่งต้นไม้ต้นไหล เบิ่งนก เบิ่งนั่นไปล่ะครับ สำหรับผมบ่ค่อยได้ถ่ายดอกพี่น้อง เพราะผมเฮ็ด ผมยากงาน ผมหลายอย่างนะครับ สวนก็เฮ็ด บ่แม่นบ่เฮ็ด เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง พวกผมก็มีนะครับ เฮ็ดเครื่องมือการเกษตร เฮ็ดแนวยกมันอยู่นะครับ เฮ็ดเครื่องมือการเกษตร ส่วนมากก็ไปต่างจังหวัดดูนะครับ แล้วก็นะครับ กลับมาบ้านก็มาถ่าย โดนๆถ่ายพี่น้องเบิ่ง แล้วก็ช่วงนี้ก็บ่ทันได้มีหยังเบิ่งพี่น้อง มันทันได้ปลูกหยัง ก็มีแต่ต้นไม้ หน่อมงหน่อไม้ไปซั่นล่ะครับ แต่ตัดหญ้าแล้วผมจั่งสิพาพี่น้องย่างนะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ